<laughs> ในเมื่อมันหิวอะ หัวค่ำหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วมันหิวเนาะ ในเมื่อคนมันหิว หิวก็ต้องกินดิแกรอมาจ้ะใครจะกินด้วยกันมากินด้วยกันนะคะพี่น้อง ต้องไป คนหิวก็ต้องกิน <laughs> แล้วนอนดึกไหม <laughs> ใครยังไม่นอนมาเด้อมาเด้อมากินด้วยกันใครหิวก็มานะคะรอบดึก รอบดึกรอบมิดไน ในเมื่อหิวก็ต้องกินอ่ะ ไม่งั้นมันนอนไม่หลับอ่ะ ใครหิวก็มานะคะ คนหิวรอบดึก <laughs> รักหิว ในเมื่อเราหิวเราก็ต้องกิน ขอโทษยังไม่นอนอีกเหรอคุณป้า <laughs> โอ๊ย นอนไปแล้ว คุณป้าหิว คุณป้าเลยลุกขึ้นมากิน คุณป้านอนแล้ว คุณป้าหิว คุณป้าเลยลุกขึ้นมากิน มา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  <laughs> คนนอนดึกคนนอน มาเด้อมาเด้อ แต่เมื่อมันหิวเนาะ อันนี้ก็ต้องกิน นอนไปแล้ว หัวค่ำนอนไปแล้ว ในเมื่อคุณป้าหิว คุณป้าก็ต้องลุกขึ้นมากิน กินด้วยกันเด้อ อันเนี้ยคือ <laughs> กาแฟชงไว้ตั้งแต่เมื่อกลางวัน ถามว่ากินกาแฟตอนนี้จะนอนตอนไหน กินหลับเหมือนเดิม <laughs> กินกาแฟตอนนี้หลับเหมือนเดิม พี่เพื่อนๆบอกว่า กินด้วยครับคุณป้า มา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  มาเลยมาเลย